ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนของกวาง Channel นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นโปรพิเศษนะคะสำหรับ โละตู้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางจะมาแบ่งนะคะบอนสีราคาหลักสิบนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะมีค่าส่งเหมานะคะ50 บาทนะคะปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม20 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างนะคะกันเลยนะคะ
เป็นต้นแรกค่ะ
พี่ๆค่ะเป็นลูกไม้สีชมพูแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ หนูให้เลยนะคะ3กระถางนะคะ60 บาทนะคะพี่ๆค่ะโปโละตู้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางจะเอาไม้ใหม่ลงนะคะ3กระถางนี้นะคะพี่ๆค่ะ3กระถางนี้60 บาทนะคะสำหรับฝั่งนี้ก็เป็นลูกไม้แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ3กระถางนะคะ60 บาทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ3กระถาง60 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นใบหอกนะคะพี่ๆค่ะมีลูกเต็มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะเป็นบอนใบหอกนะคะ ใบไผ่ ต้นนี้นะคะหนูให้ราคา190 บาทนะคะ190 บาทนะคะพี่ๆค่ะ190 บาทนะคะ ต้นต่อมาก็จะเป็นปีมะโรงนะคะพี่ๆค่ะ ปีมะโรงนะคะ ต้นนี้มีหัวนะคะ หนูให้ราคาพิเศษเลยนะคะ พี่ๆ90 บาทนะคะพี่ๆค่ะหนูขอเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เปลี่ยนกระถางให้นะคะ90 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะ ใบแบบนี้นะคะ ใบยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นต้นไหนนะคะ มีหัวนะคะ อันนี้บอนมีหัวนะคะ นี่นะคะ หนูขอราคา110 บาทนะคะ ต้นนี้นะ110 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ พี่ๆค่ะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ แบบนี้เลยนะคะกวางขอราคาต้นนี้นะคะ ราคา40 บาทนะคะ40 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ พี่ๆขานี่นะคะ น้องเป็นใบแบบนี้นะ หนูขอราคา30 บาทนะคะ30 บาทนะคะ ลูกไม้ต้นนี้นะคะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ พี่ๆขาทรงใบแบบนี้เลยนะคะ หนูให้ราคา40 บาทนะคะ เดี๋ยวกวางพาไปชมฝั่งนู้นต่อนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ หนูให้ราคา200 บาทนะคะ มีหัวนะคะ ต้นนี้นะคะ พร้อมผ่าเลยนะคะ ต้นต่อมานะคะ จะเป็นลูกไม้นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้สีขาวแบบนี้นะคะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะ หนูให้ราคา150 บาทนะคะ โปโรจริงๆนะคะ โรตู้จริงๆนะคะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น เพชรราชานะคะพี่ๆค่ะหนูขอเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เพชรราชานะคะ หนูให้ราคา100นะคะพี่ๆค่ะหนูขอเปลี่ยนกระถางให้มีหัวนะคะ ต้นนี้มีหนูไม่แน่ใจนะคะ
หัวนะคะ
อันนี้เป็นเสือดาวนะคะพี่ๆค่ะ ต้นนี้นะเผื่อพี่ๆอยากได้นะคะ เสือดาวนะคะ ต้นนี้นะคะ หนูให้ราคา80 บาทนะคะ มีหัวนะคะ ต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้สายหวานๆนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ หนูให้ราคา40 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ รับไปเลยค่ะ โปรพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีตะเคียนทองนะคะ ต้นนี้นะ ตะเคียนทองหนูให้ราคา40 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวกวางพาไปพบกับฝั่งนู้นต่อกันเลยนะเป็นลูกไม้สีแดงฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะคะหนูให้ราคา100
นะคะคะ
บาทนะคะพี่ๆค่ะ100 บาทแต่ว่ากวางขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นน้องเป็นเนี่ยนะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะใบกลมสีขาวนะคะใบไซส์ใหญ่นะคะมีหัวใหญ่ด้วยนะต้นนี้กวางให้ราคา90 บาทนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะ แล้วก็จะมีกระบี่นายร้อยด้วยนะคะพี่ๆค่ะเผื่อพี่ๆอยากไปผ่าทำจำนวนนะคะต้นนี้คือหนูเอามาไว้นอกตู้นานแล้วนะคะนี่นะคะ กระบี่นายร้อยนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคา100 บาทนะคะพร้อมหัวนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้พามาชมฝั่งนี้นะคะ
เช่นกันนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะมี อันนี้เป็นลูกไม้สีขาวเหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะหัวใหญ่นะคะต้นนี้นะ หนูให้ราคา90 บาทนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบสีชมพูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีรูปแม่ฟอร์มตอนเต็มตัวแบบสวยๆเดี๋ยวกวางส่งให้ดูในคลิปนะคะ ต้นนี้มีหัวใหญ่มากนะหนูให้ราคา125 บาทนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้เช่นกันนะคะ
ฟอร์ม
แล้วก็ใหญ่ๆแบบนี้นะพี่ๆค่ะกวางขอราคา90
ก็จะมี
บาทนะคะ กวางโละไปหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะมีลูกไม้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ยังมีนะคะราคา25 บาทไปเลยค่ะ25 บาทนะคะต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบลูกไม้ใบกลมอยู่นะคะพี่ๆขาเผื่อพี่ๆอยากได้ ไปทำจำนวนนะคะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ของพี่ต้นนะคะต้นนี้คือสวยมากๆนะคะใบมันนะคะหนูให้ราคา290 บาทนะคะพี่ๆขาจัดไปเลยค่ะ290 บาทนะคะมีหัวนะคะ มีหัวนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็น ลูกไม้ที่แบบว่าใบกลมแสนสวยเลยนะคะต้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะต้นนี้นะคะมีหัวพร้อมผ่านะคะต้นนี้นะคะหนูให้ราคา250 บาทนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะพี่ๆขา250 บาทนะคะเราก็จะมี ลูกไม้แบบเป็นฟอร์มพุ่มๆนะคะเผื่อพี่ๆเอาไปทำจำนวนนะคะพี่ๆขาแบบนี้นะคะขอพี่ๆรับได้นะคะน้องเป็นแบบนี้แล้วก็ลูกดกมากๆนะคะ กวางก็ให้ราคา250 บาทนะคะ250 บาทนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมี ลูกไม้ที่เป็นแบบราคาน่ารักน่ารักนะคะ20 บาท30 บาทก็มีนะคะเดี๋ยวกวางพาไปชมฝั่งนู้นต่อกันเลยนะคะพี่ๆขาก็จะเป็นลูกไม้เป็นพุ่มเหมือนกันนะคะลูกดกมากๆนะคะหนูก็ให้ราคา250ไปเลยนะคะพี่ๆขากวางโละหมดเลยนะคะพี่ๆขา250นะคะต้นนี้นะคะ250นะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นลูกไม้สีชมพูแบบนี้นะคะหวานๆสายหวานๆนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคา220
ต้นนี้นะคะ
บาทนะคะ220 บาทนะคะพี่ๆขาพร้อมผ่านะคะพี่ๆขาน้องมีหัวนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้ที่แบบว่า แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ ลูกไม้แบบนี้นะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักไลน์กวางเข้ามาได้เลยนะคะต้นนี้นะคะหนูให้ราคา29 บาทนะคะ29 บาทนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ อย่างนี้นะหนูก็ให้29 บาทนะคะพี่ๆขาแบบนี้นะคะ น้องเป็นจุดเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้ก็29 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเดี๋ยว อันนี้จะเป็น ลูกไม้สวยเลยนะคะต้นนี้นะ ต้นนี้นะคะกวางขอราคา90 บาทนะคะ90 บาทนะคะ น้องน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็น น้องเป็นใบแบบนี้นะพี่ๆขาใบโบราณแบบนี้นะคะต้นนี้นะคะหนูขอราคา39 บาทนะคะ39 บาทนะคะพี่ๆขา ต้นนี้หนูก็ขอราคา39 บาทนะคะ เอาไม่เอาดีกว่าค่ะเอา29 บาทนะคะต้นนี้29 บาทนะคะให้พี่ๆเป็นฟอร์มโตเหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะกวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะพี่ๆค่ะ130
นี่นะคะก็เลยนะ
บาทนะคะฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะ130 บาทนะคะก็เหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะ
ต้นนี้ค่ะ
ฟอร์มลูกดกมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะหนูให้ราคา250 บาทนะคะ ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ250 บาทนะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆนะคะแล้วก็จะมีต้นไซส์นี่นะคะไซส์โตแบบนี้นะไซส์โตแบบนี้กวางก็ให้ราคา250 บาทนะคะจัดไปเลยนะคะต้นนี้นะคะ250 บาทนะคะอันนี้เป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะต้นต่อมานะคะพี่ๆค่ะต้นนี้คือมีประมาณ3ต้นนะคะแล้วก็หัวใหญ่มากนะคะกวางยังไม่ทำจำนวนเลยนะคะต้นนี้นะคะกวางขอราคาที่390 บาทนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้คือสวยจริงๆนะคะต้นนี้นะคะ เดี๋ยวกวางจะพาไปชมฝั่งนู้นต่อกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ390นะคะให้ดูความสวยหรือว่าพี่ๆอยากได้ก็สามารถทักไลน์กวางส่วนตัวก็ได้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางจะพาไปชมลูกไม้ต้นละ20 บาทนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้20
ต้นค่ะ
บาทนะคะอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะ20 บาทนะคะ อันนี้หนูก็ให้ราคา20 บาทนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์เล็กให้นะคะ20 บาทนะคะพี่ๆค่ะมีมากกว่าที่กวางโชว์นะคะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆอยากได้ต้นไหนพี่ๆก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์กวางได้เลยนะคะอย่างต้นนี้นะคะคือกวางเอาน้องออกมาไว้นอกตู้นะคะพี่ๆค่ะเพราะไม่มีที่เก็บแล้วนะคะอันนี้นะคะ20 บาทนะคะหนูให้ราคาพิเศษสำหรับEP นี้ไปเลยนะคะพี่ๆค่ะอย่างเช่นต้นนี้นะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะกวางก็ให้ราคา 20
คุณบาท
พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ส่วนของกวาง Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ